สวัสดีครับมื้อนี้กับพบพ้อกับลุงหยอยเนาะครับ หลังจากที่เปิดหน้าเปิดตาเปิดช่องใหม่ครับ ลุงหยอยก็ยังบ่ทันได้ไปได้มาทางใดครับ เพราะว่าโควิดเนาะครับเนาะ ก็ยังอยู่ที่ทำงานคือเก่าครับ มื้อนี้ก็อดใจไว้บ่ไหวครับ ก็อยากมาพบมาพ้อมาพบปะกับอ้ายน้องเฮาที่เป็น เอฟ ซี เนาะครับเนาะ ลุงหยอยก็ได้ครับ มาเดินครับเบิ่งเครื่องครับที่ เข้ามาใหม่ครับเนี่ยครับ เครื่องเข้ามาใหม่ เนี่ยครับให้เบิ่งให้เห็นนำกันครับ นี่คือ ไอ เอกสารที่ติดมากับเครื่องครับอันนี้ ครับเป็นรุ่นใหม่ครับรุ่นใหญ่เลยรุ่นจัมโบ้ครับตัวนี้ครับ เอส หนึ่งพัน Top ครับ พี แอล อี เอ สองร้อย ครับตัวนี้เข้ามาใหม่ครับตัวนี้ ครับลุงหยอยกันในระหว่างที่รอแผนกบัญชีเพิ่น ทำงานครับ ตอนนี้ก็ทุ่มสองทุ่มแล้วเนาะครับเนาะแต่ว่าลุงหยอยก็ยังบ่เลิกงานครับรอปิดคลังสินค้า ครับก็เลยเดินไปเดินมาครับอยากให้เห็นเครื่องเห็น ครับ อุปกรณ์ที่เราขายนำกันครับสำหรับเครื่องตัวนี้เข้ามาใหม่ครับ นี่ครับด้านหลังลุงหยอยนะครับ รีวิวให้เบิ่งนำกันครับ นี่ครับ ถ้าแก่เพิ่นเอาเข้ามาใหม่ครับ ยังประกอบบ่แล้วครับตัวนี้เพิ่นยังประกอบอยู่ครับ ลุงหยอยก็ ใจฮ้อนครับอยากให้เบิ่งให้เห็นนำเนาะครับเนาะ นี่ครับคันสนใจนะใดก็มาเบิ่งได้ครับอยู่ บริษัทของเฮาครับ บริษัทจันเกษมอินเตอร์เนชั่นแนลนี่แหละครับหรือว่าโทรมาก็ได้ครับ ศูนย์ สอง เก้า แปด สอง เจ็ดพันนั่นแหละครับ โทรมาได้เนาะครับเนาะแผนกขายเพิ่งกสิตอนรับอย่างดีแล้วครับ สำหรับลูกค้าที่สนจิตสนใจครับติดต่อเซลล์คนใดเนาะครับเนาะ ในลุงหยอยพา เดินรอบๆเบิ้ง ครับก็มีอุปกรณ์หลายสิ่งหลายอย่างที่ ท่อนแห้งครับนี่ครับ ตรงนี้ครับคือตัวควบคุมเนาะครับเนาะอันนี้คือเป็นตัวควบคุมเครื่องครับ ก็มีตัวควบคุมแบบ เบาแห้งเลยแหละครับในซอยแห้งเลยเบิดครับเป็นระบบไฟระบบไฮดรอลิกครับตัวนี้ ครับพอปานครับแมคโครพุ่นละครับกึบกับกึบกับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนาะครับเนาะ นี่คืออย่างตัวนี้ครับ เวลาทอดยางแต่ก้อนนี่โอ้ยงัดหน้าดำหน้าแดงครับ ทุกวันนี้บ่ต้องแล้วครับอืมบ่ต้องออกแห้งครับเพียงแต่มากดปุ่ม ครับสิให้เฮ็ดหยังก็ได้เบิดครับคู่มือนี่ ครับเป็นเครื่องทุ่นแห้งครับอันนี้ สำหรับทอดยางแบบ รุ่นใหม่ล่าสุดครับตัวนี้ครับให้เบิ่งต่ำๆเนาะครับเนาะ อันนี้คือมองเหยียบครับ ครับ เหยียบควบคุมที่ว่าสิให้เฮ็ดงานอย่างสั้นอย่างซีครับก็คือเหยียบตรงนี้ครับ สามสี่ปุ่มนี่ครับ การโยกการยัง ครับเหยียบเอาตรงนี้คือตรงนี้น่าจะเป็นระบบล่มครับลุงหยอยก็ยังบอกเข้าใจคักเนาะครับเนาะเพราะว่าเป็นเครื่องเข้ามาใหม่ครับ ใจฮ้อนอยากให้เบิ่งให้เห็นน้ำกันครับของใหม่ๆ ครับปลายแดงครับอันนี้ ครับให้เบิ่งน้ำกัน ครับ นี่ครับให้เบิ่ง ข้างล่างครับ รุ่นเอส สุดยอดเลยครับรุ่นนี้ ครับใหญ่โตมโหฬารครับ ว่างยางกับมีล้อครับมีล้อกิ้งพร้อมครับ นี่ครับ บอกว่าแต่อยู่เมืองไทยได้ครับเมืองลาวกับมาซื้อครับอยู่นี่ ครับก็เคยมีพี่น้องสปปลาวเพิ่นก็เคยมาอบรมอยู่นี่อยู่ครับ อบรมอยู่โรงงานน้ำลุงหยอยนี่ครับ อันนี้ก็คือ ลูกสูบมันครับตัวนี้ ครับตัวนี้คือลูกสูบ ลูกสูบสำหรับกดขอบยางครับ นี่ครับตัวนี้มันสิกดขอบยาง โอ้อันนี้ใหญ่แข็งแรงครับตัวนี้ บ่ต้องห่วงครับ สุดยอดสุดยอดตัวนี้ ครับเบิ่งเอาครับ นี่ครับสนจิตสนใจก็ติดต่อมาได้ครับ ฝ่ายขายเพิ่นจัดการให้ครับ นี่ครับอุปกรณ์ ครับโครงสร้างแข็งแรงมากเลยครับนี่กุ๊กกุ๊ก เป็น อย่างดีเลยครับนี่เบิ่งเบิ่งครับทั้งเทิง เนาะ ครับโครงสร้างปานรถแมคโครเนาะครับเนาะ เออสุดยอดสุดยอดครับรุ่นนี้ ครับให้เบิ่งให้เห็นน้ำกันครับ ข้างล่างก็มีสายลมเข้าครับนี่มองสายลม สายลมมาแต่ปั๊มลมครับตรงนี้สิมาเข้าเข้ากองน้ำมองนี้ครับมีเกวัด นะครับมีเกวัด อันนี้เป็นกองน้ำดักน้ำไว้ครับ น้ำน้ำจะไม่ได้เข้าไปในเครื่องครับ ลมก็สิวิ่งมานี่ครับ วิ่งวิ่งวิ่งมาครับ นี่ครับมาเบิ่งน้ำกันครับ ครับ ลมก็วิ่งเข้ามา ครับเข้าสู่ระบบ ก็เหมือนเส้นเลือดเฮาเลยเนาะครับเนาะ มันมืดๆในจังน้อยครับอาจจะมองบ่เห็น ครับเอาเอาเท่าที่เห็นเนาะครับเนาะ อืม ขำแล้ว ครับแต่ว่าลุงหยอยอยู่ว่างๆครับสำหรับเวลารอน้องๆเขาเนาะ อันนี้คือปลั๊กไฟครับนี่มันใช้ทั้งระบบลมระบบไฟครับ ก็เป็นปลั๊กไฟครับนี่เป็นเรือปลั๊ก เสียบต่อไฟเข้ามาครับ มาควบคุมเครื่องโอ้สุดยอดครับตัวนี้ ครับ สนจิตสนใจก็มาเบิ่งเอาครับ นี่ครับเอามาล่อไว้ขายหลังโควิดเนาะครับเนาะ โควิดไปเมื่อใดก็จัดส่งให้ลูกค้า โอ้มีบอนไส้น็อตไส้หยังพร้อมครับนี่ครับ นี่ครับเบิ่งเอาครับบอนไส้น็อตกับสุดยอดเลยครับนี่ อันนี้เป็นกระบะใส่น็อตใส่อุปกรณ์ ของไซอยู่นี้เนาะครับนี่ สี่ชั้นครับ นี่ครับ สี่ชั้นใส่เข้าไปครับมีน็อตมี ตะกั่วมีอย่างก็เอาว่างไว้นี่ครับ นี่ครับ ตะกั่วที่สิ เอามาไว้ใช้ครับ อันนี้คือ คือตัวเติมลมครับตัวนี้จุกเติมลม ครับมีทั้งตัว จุกเติมลมให้พร้อมครับโอ้ยสุดยอดเลยครับตัวนี้ หัวทองเหลืองย่างดีเนาะครับเนาะ โอ้ เอาเอาเอา อันเบิ้งรีวิวของลุงหยอยแล้วครับสนใจก็ติดต่อมาเด้อครับเด้อ ครับ ศูนย์สองเก้าแปดสอง ครับเจ็ดพันครับติดต่อมาหาฝ่ายขาย ครับสำหรับลุงหยอยครับ ก็อยู่แผนกสโตร์เนาะครับเนาะก็บ่ได้มายุ่งเกี่ยวกับการประกอบการอย่างกับเพื่อนพวกนี้ดอกครับบ่ได้มายุ่งครับ แต่ว่ามื้อนี้ครับนั่งอยู่ว่างๆก็เลยมารีวิวให้เบิ่งเนาะครับเนาะ อืมเพราะว่าเป็นสินค้าเข้ามาใหม่ครับ ยังป้ายแดงอยู่เลยครับประกอบก็ยังบ่แล้วเสร็จครับ ครับ เตรียมไว้ให้ลูกค้าครับเพราะว่ามีออเดอร์เข้ามาแล้วครับแต่ว่ารอให้โควิดไปก่อนครับยังสิส่งให้ลูกค้าเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ลุงหยอยก็อยู่ กับ ไอ้น้อง เอฟ ซี เฮาคือเก่านะครับแต่ว่ายังบ่ทันได้มีโอกาสออกไปรีวิวครับ เพราะว่ายังโควิด เออ บ้านนั้นเมืองนี้จังหวัดนั้นจังหวัดนี้เพิ่นก็ยังบ่เปิดให้เข้าเนาะครับเนาะแม้แต่ลุงหยอยสิเมื่อจังหวัดสกลก็รอเบิ่ง ครับพู้นล่ะครับ ต้นเดือนหน้าครับจักสิเมื่อได้บ่ได้ครับก็รอเบิ่งก่อน ครับ มื้อนี้ลุงหยอยก็ขึ้นฮอด เอฟ ซี หลายครับ อืม จักสิเอาหยังมารีวิวให้เบิ่งเนาะครับเนาะ ก็นี่ล่ะครับข้างหลังลุงหยอยล่ะครับมีทั้งห้อยยกรถครับเพื่อเป็นการซ่อมบำรุงรถขายอุปกรณ์เกี่ยวกับ เครื่องซ่อมบำรุงโดยตรงครับอยู่นี่เอาครับคันสนใจก็ติดต่อมาเลยครับเด้อ ครับที่กรุงเทพมหานครนะครับ เบอร์ศูนย์สองเก้าแปดสองครับเจ็ดพันครับ ติดต่อมาได้ครับ เอาเมื่อนี้ลุงหยอยก็ขอขอบคุณ ครับทุกคู่ทุกคนครับที่ ติดตามครับช่องของลุงหยอยผู้เฒ่าขาเลาะนี่นะครับ เออ จังใดก็ขอมอบ ครับ สิ่งดีๆให้กับสู่คู่สู่คนครับ ฝากช่องครับใหม่ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของอ้ายน้อง เอฟ ซี สุผู้สุคนเด้อครับเด้อ ซอยกัน เบิ่งแยงกันครับลุงหยอยก็เป็นผู้เฒ่าเนาะครับ ถ้าได้ไปทำบุญเข้าวัดเข้าว่าก็สิได้ไปรีวิว ครับ เรื่องดีๆงามๆมาฝากกันคือเก่าครับ มื้อนี้ลุงหยอยก็ขอขอบคุณและสวัสดีไว้แค่นี้ก่อนเนาะครับเนาะสวัสดีครับ